สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือน มีนาคมสองห้าหกแปดนี้ครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองซึ่งก็ได้แก่ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบสี่ เลขสี่ดาวพุธครับ จะเดินถอยหลังนะครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยในวันที่สิบหก และสุดท้ายคือเลขเก้าพระเกตครับจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมส่วนดาวอื่นๆนะครับยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สำคัญเกิดขึ้นครับนั่นก็คือ จะเกิดจันทคราสนะครับในวันที่สิบสี่มีนาคมและจะเกิดสุริยคราสในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม ครับ นะการเกิดคราสครั้งนี้นะครับจะมองไม่เห็นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความเชื่อในด้านของความเชื่อเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีผลกระทบกับ คนในประเทศไทยหรือประเทศไทยค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ในแง่ของโหราศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่ายังมีผลกระทบอยู่โดยเฉพาะชาวราศีมีนครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าการเกิดคราสนะครับเป็นการ การเกิดจาก ความสัมพันธ์ของดาวสามดวงนั่นคือเลขแปดพระราหูเลขหนึ่งดาวอาทิตย์และก็เลขสองดาวจันทร์ครับ ดาวสามดวงนี้จะทำมุมสัมพันธ์กันในลักษณะของการกุมร่วมราศีหรือว่าเล็ง นะครับอาจจะเหลื่อมราศีกันได้บ้างนะครับบวกลบ นะแต่ อันนั้นก็คือแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของการกุมร่วมราศีกับเล็งเป็นหลักนะครับซึ่ง ในครั้งนี้นะครับ นะราศีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดที่เกิดจากการเกิดคาดนั้นก็คือราศีมีนเนี่ยนะครับรองลงไปก็เป็นราศีกัน นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนนะครับนะ ก็ต้องระมัดระวัง นะเพราะว่าพระราหูเข้ามาลักษณะนี้เนี่ยและมีอาทิตย์มีจันทร์เข้าร่วมเป็นคาดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ เอ่อความประมาทนะครับความใจร้อนวู่วามรู้เท่าไม่ถึงการ นะอารมณ์ประมาณพลั้งเผลอเนี่ยประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ นะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อ ความขัดแย้ง นะครับเรื่องเกี่ยวกับ โจรนะโจรขโมยนะครับเกี่ยวข้องกับพวก ข้อตกลงข้อสัญญาการทำละเมิดนะละเมิดเกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมาย นะรวมไปถึง นะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บป่วยกระทันหันนะครับเป็นลมหน้ามืดนะครับอาการวูบนะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องพวกความดันไขมันเบาหวานประมาณนี้เลยนะครับเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับ แล้วก็ จะมีความยุ่งยากวุ่นวายนะครับมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะโดยที่แบบเกิดขึ้นโดยที่เรา เอ่อไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยสู้ดีครับ นะเพราะว่า นะพระราหูอาทิตย์นะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็มักจะถูกกล่าวร้ายนะถูกกล่าวร้ายถูกใส่ร้ายจาก คนรอบข้างนะหรือว่าเจอคนที่ ไม่จริงใจนะครับไม่ซื่อสัตย์ก็ได้โอ้เยอะเลยนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความทุกคนจะต้องเจอหมดและเจอครบหมดนะครับไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่นี่เป็นภาพรวมโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับนะแต่ถ้าเกิด นะชาวราศีมีนใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากๆเลยหรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้นะครับนะคือพระราหูเนี่ยเป็นเรื่องของความ หลงเป็นโมหะจริตแสดงว่าหลงมัวเมานะครับขาดสติถ้าเรามีสติซะปัญหาปัญหาต่างๆก็น้อยลงนะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะนั้นเราตัดตั้งแต่เงื่อนไขของการเกิดนะครับ อ่าพระราหูเนี่ยเงื่อนไขของเขาคือความประมาทพลั้งเผลอความหลงนะครับโมหะจริตนะตัดตรงนี้ได้นะมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็ไม่เกิดนะครับแต่ท่านใดบอกว่าแหมมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมนะอยากจะ เสริมนะเพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นก็นอกจากจะใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทแล้วนะครับก็ทำบุญ นะทำบุญปรับแก้ราหูก็ทำบุญเกี่ยวกับร่มเงา นะอาจจะถวายร่มนะเอาซื้อร่มไปถวายนะพระนะครับหรือเอาไปบริจาคก็ได้นะนะครับพยายามเน้นว่า เราไปถวายพระหรือไปบริจาคเนี่ยนะครับต้องเป็น ที่เขาต้องการอ่ะเราต้องดูว่า <laughs> ต้องต้องการหรือเปล่าไม่ใช่แหมไป เอาไปถวายพระพระท่านมีร่มอยู่ในกุฏิประมาณสัก เป็นสิบอ่ะเอออันนี้มันก็คงไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเนาะนะครับเราต้องให้คนที่เขาต้องการอยากได้หรือเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะนะครับนะอันนั้นถึงจะได้นะนะครับหรือทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์ก็ได้ครับจะกี่แผ่นก็ได้แต่ถ้าเอาตามคิดก็สิบสองแผ่น นะทำบุญเกี่ยวกับหลังคาศาลานะครับทำบุญเกี่ยวกับร่มเงานะครับอาจจะอ่ะบริจาคเงิน ทำเต็นท์นะทำเต็นท์ทำผ้าใบถวายวัดก็ได้แล้วแต่ หรือจะทำบุญหลังคาโบสถ์ก็ได้นะครับอะไรก็ได้ครับสร้างโบสถ์ก็ยังได้นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นไป ในกรณีที่เราแบบอยากจะหาอะไรเพิ่มเติมนะครับเสริมนะ นะครับอาจจะช่วยเราไม่เรียกว่ามูนะเรียกการทำบุญการทำบุญนี่ก็เป็นช่วยในการปรับแก้ดวงได้นะครับปรับโฉลกได้ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ เอาละนะในเรื่องการงานนะครับการงานของ ชาวราศีมีนนะการงานกับ ดาวประจำตัวเป็นดาวดวงเดียวกันนะหรือตนุรักษ์เจ้าเรือนรักเนี่ยนะครับ เป็นดาวดวงเดียวกันตอนนี้เนี่ยขยับไปในทางที่ดีขึ้นแสดงว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนนะครับการงานอะไรต่างๆเนี่ยกำลังจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีกว่าช่วงที่ผ่านมาครับอะไรที่มันเคยติดขัดมีปัญหาอยู่ช่วงนี้จะดีขึ้นค่อยๆขยับดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางบ่อยครั้งมากขึ้นอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้หรืออย่างน้อยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ชาวราศีมีนก็จะมีเกณฑ์การติดต่อนะครับกับคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติมากขึ้นนะบ่อยครั้งมากขึ้นมากกว่าปกติมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับการงานโดยรวมถือว่าดีครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะภาพรวมการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับนะแต่ก็ไม่ถึงกับช็อตนะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับนะไม่ติดขัดไม่ขาดมือแต่เข้ามาแล้วไม่เหลือเก็บนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือ หรือใครที่ตกปากรับคำกับเราไว้ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์รายได้นะครับก็จะมีเหตุต้องผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะแล้วก็มีชาวราศีมีนมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะนะครับ เพราะนั้นโดยภาพรวมนะครับทางด้านการเงินเนี่ยอาจจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่ค่อยดีไม่เหมือนงานนะงานอะดี <laughs> งานดีงานดีแต่เงินอาจจะยังไม่ค่อยได้ได้ดีมากนักนะครับในช่วงนี้นะแต่ถามว่ามีโชคไหมนะครับก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่นะเออนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่นะครับโชคลาภนั้นก็ได้มาจากคนในที่ทำงานนั่นแหละนะครับให้โชคให้ลาภนะครับส่วนทิศนะครับทิศที่ให้ให้โชคนะครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันออกเฉียงใต้สองทิศนะครับตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ให้โชคนะครับส่วนสีนะครับสีที่ให้โชคก็เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวสีเทาสีควันบุหรี่อันนี้คือสีให้โชคนะครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วมีต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อเตือนไปเยอะเลยเนาะต้องระมัดระวังเรื่องของเกี่ยวกับพวกถูกหลอกถูกโกงนะครับเอกสารข้อตกลงข้อสัญญางานเอกสารต้องระมัดระวังนะครับนะช่วงนี้ใครมาพูดอะไรเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีครับนะเพราะว่ามีโอกาสที่ถึงแม้เขาไม่มีเจตนาร้ายอะไรนะแต่เวลาเขาสื่อสารกับเราเนี่ยนะครับพูดคุยกับเราเนี่ยเราจะได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเพียงพอก็ได้แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะบางทีเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่เราก็ต้องตรวจสอบนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีมีนนะท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมความรักเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะถามว่าดีไหมภาพรวมก็ถือว่าโอเคละก็ดีนะแต่มันมีเรื่องมันมีเหมือนกับ ต้องระมัดระวังล่ะมีโอกาสที่เราอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกับคู่ครองได้แต่การขัดอกขัดใจกับคู่ครองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักเป็นปัญหาเดิมๆนะปัญหาเก่า อืมนะครับเป็นปัญหาเก่าที่เกิดขึ้นใหม่หรือ เราไปคุยปัญหาเก่ามาเป็นประเด็นอ่าให้มีเรื่องขัดอกขัดใจกันก็ได้ครับ นะเพราะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่า สำหรับชาวราศีมีนนะครับนะที่มีครอบครัวแล้วก็ถ้าเราคิดว่าอะไรก็ตามที่เราพูดไปแล้วนะพูดไปแล้วเนี่ยมันทำให้ไปกระทบกระเทือนจิตใจหรือว่ามันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปครับอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปจะดีกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยวางนะแล้วก็ยึดถือเป็นทิฏฐิมานะนะครับมีทิฏฐินะโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะโอกาสที่ที่จะมีปัญหากันมีเรื่องถกเถียงกันลุกลามเนี่ยก็เป็นไปได้สูง นะครับนะเพราะนั้น ปล่อยปล่อยบ้างวางวางบ้างนะครับลดทิฏฐิลงปัญหาจะน้อยมากครับหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะ ส่วน คนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการแนะนำของเพื่อนฝูงคนรู้จักเลยครับแนะนำให้รู้จักกัน นะหรือคนในที่ทำงานก็ได้นะเพื่อนในที่ทำงานแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะครับหรือหรืออาจจะพบเจอกันจาก ทางด้านโซเชียลเนาะนะครับอาจจะเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ ไอ ที นะครับเกี่ยวกับแอปต่างๆแอปหาคู่ก็ได้นะอ่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแอปหาคู่ต้องระมัดระวังนะเพราะเดี๋ยวนี้ ก็อย่างว่าครับนะเราเราก็มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงด้วยนะและมิจฉาชีพก็ชอบแฝงตัวเข้ามานะครับอ่าใช้ช่องทางนี้แหละในการเข้ามาหลอกนะเอาเงินเราก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของ ชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ